สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาว่างแนวทางของ ลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้องก่อนที่ไปเบิ่งลาวพัฒนามื้อนี้มาเบิ่งอาหารการกินเนาะ มาที่ตลาดมีข้าวจี่พร้อมพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีเห็ดเนาะจะมาซื้อเห็ดเพาะ เห็ดละโงก แล้วก็เห็ดขมบ่เอาพ่อแม่พี่น้องกินบ่แซ่บมาดามบ่มัก <laughs> มักเห็ดเพาะเนาะพ่อแม่พี่น้องแพงแพงโลละห้าร้อยพะนะเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดสิได้กินล่ะพ่อแม่พี่น้องเลขก็บ่ถูกแต่ว่าพี่สาวถูกเลขเพิ่นเลยพามาเดินตลาดมื้อนี้ เพิ่นถูกเลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ล็อกจิกของเพิ่นเข้าเต็มๆเนาะเอาเว้าแต่เรียงเลขเรียง อันอาหารอยู่เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวพัฒนาของบัวผ้าโชคพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วสิรีบลงให้หมดก่อนเนาะเอาไว้ฝันหนึ่งคืนพรุ่งนี้ลาวพัฒนาถึงจะออกนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปดเนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันที่สิบแปดลงให้ก่อนหนึ่งวันของบัวผ้าโชค ให้เก้ามา จับคู่ให้ไม่ถึงโอ้อันจับคู่ให้เกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้เก้า ให้แปดเก้าเก้าแปดออกเก้าสี่แล้วค่ะเด้อเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่บนล่างออกสามเจ็ดหมู่บ้านนี่เขียนผิดไปว่าสามสองพะนะ ไปว่าสามสองพะนะหมู่บ้านนี่อ่ะผู้ใดสิตามของบ่อผ้าโชค ตามต่อสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดพ่อแม่พี่น้อง สายวิ่งสายรูดห้ามพลาด ผู้ใดชอบของไผจิ้มของผู้นั้นเด้ออย่าใจโลเล่ เอฟ ซี ว่าจิ้มของผู้นั้นผู้นี้แล้วเจ็บหนักมาดามเอ้ยอย่างหนักเลยว่าสั่นว่าเอา สิว่าจังไดล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีไผฮู้จักคนเนาะคันฮู้ก็ บ่ให้เสียจักบาทพู้นแล้วเนาะแม่นบ่เอาเฮาก็ซาวใหม่ซาวต่อไปจนกว่าเฮาสิ ไปถึงจุดหมายปลายทางคันผู้มักไป บ่พาโชคให้มาวันนี้รูดรัฐบาลเออลาวพัฒนา ลาวพัฒนาในงวดวันที่สิบเก้าวันจันทร์นะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ลงให้ก่อนหนึ่งวัน ห้ากับหกสองตัว สี่หาง ห้าหกห้าเจ็ด สี่ห้าสี่สี่ห้า หกเจ็ดนะคะตัวเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหกพ่อพี่น้องสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ห้าหก สี่ห้าเน้นที่หารูดที่ห้าอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบ่อผ้าโชคอย่าลืมว่าตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเดินดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ของบ่อผ้าโชคเนาะตัววิ่งตัวรูดอะ ของเพิ่นมาเทิงบนเทิงล่างแตกบนล่างคนนี้นี่งวดก่อนหน้านี่จับคู่เฉียดมาก อะ งวดนี้ไปใหม่คันผู้ใดเป็นแฟนคลับบ่อผ้าโชคห้ามละสายตากราบขอบบุญขอบคุณ บ่อผ้าโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของ แมวน้อยนำโชคมาเนี่ย แมวน้อยนำโชค เข้าไปตัวรูดคือกันเนาะสี่ยังไม่เห็นเด้อพ่อแม่พี่น้องจับคู่ให้สี่แปดออกสี่เก้าเด้อค่ะเด้อให้สี่แปดออกสี่เก้ามือนี้มือใหม่ไปใหม่ ให้สิตามแมวน้อยนำโชคแต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัววิ่งตัวรูดนะคะจับตามอง แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับสามสองตัวสี่หาง แปดเจ็ด สองโอ้ยเจ็ดแปดเจ็ดแปดสองแปด สามสี่สามหกตัวกันก็จะเป็นสามแปดแปดสามพ่อแม่พี่น้องเบ้าตะตกกลับนะเจ้ามาดามเอ้ย สองสามตัวสองหาง แปดสามหกสี่สองแปดสองตัวเน้นไปสามหางเน้นที่เจ็ดแปดสองแปด แล้วก็สามหกเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคกราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชค คนสวยใจดีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของปุ๋ย ของอันปุ้ยผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ ปุ้ยคุณปุ้ยพารวย ปุ้ยพารวยเข้าไปที่สามเนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่สามให้สามห้าออกสามเจ็ดเด้อค่ะเด้อมือนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ปุ้ยพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่สิบเก้านะคะ หนึ่งกับห้าสองตัวหกหางหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปด ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปด ตัวกันเพิ่นว่าบ่เอาก็ได้เด้อมาดามคันว่ามันหลายโตพะนะ แต่ว่าเพิ่นเขียนมาให้แล้วก็เลยเอามาพ่อแม่พี่น้องเอาติดไว้ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเพิ่นให้มาว่าตัวกันหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ สองตัวเน้นไปสี่หาง เน้นไปที่ห้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งสองหนึ่งแปดเด้อค่ะของคุณปุ้ยพารวย อ่ะไปต่อเป็นของใครสายวิ่งสายหลุด ห้ามพลาดคลิปนี้ เลขวิ่งแม่นๆหลายคนที่เขาพ่อแม่พี่น้อง จับตามองเลขวิ่งแล้วเอาไปชนกันเนาะค่ะเนาะของอเสรีของอเสรีกับตัววิ่งตัวรูดเข่าเรียกพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่เก้าเนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นเพิ่นดอกเพิ่นว่าแต่ว่า อัน บัดจับคู่บ่เข้า แต่ว่าเกือบเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเกือบแตกให้ห้าเก้าไหม ออกสี่เก้าไหม บ่ธรรมดามื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ของอเสรี คนดีมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะอเสรีให้มาเด่นเลขเด่นเพิ่น เลขเด่นมีสองมีสามมีเจ็ดนะคะเน้นที่เจ็ดค่ะเน้นที่เจ็ด ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเด่นที่เจ็ดนะคะเด้อ สองตัวหกหาง หกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ด สามห้าสามหกสามแปด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอเสรี สองตัวเน้น สามหางเน้นไปที่หกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ด อ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณอเสรีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเซียนชนะ สังเกตว่าพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดยังบ่ทันหลุดจักคนเด้นี่ที่ รายงานข่าวให้ฟังอยู่นี่ยังบ่ทันหลุดจักคนอ ของอัน เซียนชนะนี่ก็เข้าไปที่สี่เนาะค่ะเนาะของเซียนชนะนี่ถือว่าเดินดี ยังบ่ทันหลุดเด้นี่ ของเพิ่นยังบ่ทันหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจับตามองค่ะจับตามองพูดน่ะ ของเพิ่นตัวเด่นเพิ่นนะคะเด้อหาหาเลขมาติดพ่อแม่พี่น้อง หาเลขติดมาใส่ ให้สี่กับแปดกับศูนย์งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่สี่เนาะค่ะเนาะ ให้สี่แปดออกสี่เก้า เฉียด เฉียดมากๆมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เชียนชนะให้มาบัดนี้เพิ่นเน้นบนอย่างเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง บนอย่างเดียวพะนะ บนอย่างเดียว เลขเด่นจะมีสามมีห้ามีหนึ่ง สองตัวสองหางห้าสามห้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามห้าห้าสามตัวหางเดียวเม็ดเดียว สามห้าหนึ่งปาดมาเป็นตะมานแท้คันผู้ใดไปนำคันเข่าคือสิเป็นตะจุจุค่ะแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าว่าอ่ะจัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับประบุญขอบคุณเซียนชนะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆและต่อไปเป็นของลุงส่งค่ะของลุงส่งก็ถือว่ายังไม่หลุด เก้ายังมาให้เห็นเก้ายังมาให้เห็นให้เก้าสามสามเก้าออกสี่เก้าสี่สี่เก้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของลุงส่งมื้อนี้มาจับตามอง ลุงส่งให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ในงวดวันที่สิบเก้าเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเลขวิ่งเลขแลนยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เลขวิ่งแม่นๆ สองตัว ตัววิ่งตัวรูดเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเก้าแปดตัวกัน สองสี่แล้วก็เก้าเก้าสามตัวสองหางสามเก้าโอ้สามเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดเน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้องเน้นทุกหางเป็นขีดเส้นใต้ทุกหางมาดามว่ามันนั่นเป็นแต่มั่วโพดก็เลยบ่ขีดอันนี้ขีดให้แล้วมันเบิ่งยากพ่อแม่พี่น้องอะแคปหน้าจอเน้นทุกหางค่ะอย่าลืมไปกลับด้วยเนาะค่ะเนาะอากราบขอบคุณขอบคุณลุงทรง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของน้องนับเงินเนาะนับเงินเนาะค่ะนับเงินให้สี่แปด ออกเก้าสี่เนาะแปดสี่เพิ่นให้แปดสี่ออกเก้าสี่พ่อแม่พี่น้อง เฉียดค่ะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ ของน้องนับเงินนี่เพิ่งให้มากกะถือว่าเดินดีเด้พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดินดี เพราะว่างวดนี้เพิ่นก็อันนี้เนาะแล้วก็จับคู่เข้าไปงวดใดบุ นี่เด้ สองเจ็ดบ่แม่นสองงวดติดพุ่นบ่เข้าตรงๆของนับเงินเนาะ แต่ก็จะลายหางแน่จักน้อยมีแปดหางพ่อแม่พี่น้องแต่ก็มีตัวเน้นให้นะคะ มีตัวเน้นให้ค่ะเน้นให้แค่สี่หางอ่ะชอบก็จัดขัดกระพานเนาะนับเงินให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาในงวดวันที่สิบเก้าวันจันทร์นะคะ ศูนย์กับเจ็ดสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเบิ้ลโอ้บ่มีเบิ้ลสองตัวเน้นไปสี่หางเน้นไปที่สองศูนย์ สามศูนย์แล้วก็สองแล้วก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะคะเด้อเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามน้องนับเงินเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอส่งเนาะค่ะเนาะอส่งบ่ผ่านงวดนี้อส่งบ่ผ่านของอส่งหลุดพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะของอส่งเข้าไปจักงวดค่ะ ของเพิ่นหนาอยู่เด้ของเพิ่นหนาตึบอยู่ ของอส่งแหม ของเพิ่นเข้าไปหลายงวดอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องนี่งวดหนึ่งเนาะ เพราะว่า บ่แม่นสองงวดติดๆอยู่บ่ของอส่ง เอ้าเบิ่งประวัตินิดนึงพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรวดถือว่าโอเคมีงวดนี้หลุดหลุดแบบกระจุยวันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่อส่งให้มา ลาวพัฒนาในงวดวันที่ สิบเก้านะคะวันจันทร์ลงให้ก่อนหนึ่งวันเอาไว้ฝันก่อน ตัววิ่งตัวรูดเจ็ดกับแปด สองตัวหกหาง สองตัวก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า สามตัวหางเดียวแปดเจ็ดเก้า สี่ตัวหางเดียวเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สองตัวเน้นที่เจ็ด รูดที่เจ็ด เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอสามตัวเน้นหมดเลยแล้วก็สี่ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใครเอาไว้เป็นแนวทางไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าลงให้ก่อนเลยบ่ต้องรีรอเนาะจะได้เอาไว้พิจารณาเพราะว่า เอฟ ซี ว่าลงไว้ไว้รถมาดาม อย่าลงซ่าหลาย บ่ทันส่องของล็อกกิกเด้อพะนะ เอาสร้างว่าแท้เฮาฟ้าวไปสันพ่อแม่พี่น้องสิบ่ทันเพิ่นเอาผู้ใดสิไปพายยามน้ำหลวงพี่แขกบัดนี้ ของหลวงพี่แขกรูดเด้อบ่ได้พายยามงวดที่ผ่านมา มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่หลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาในงวดวันที่สิบเก้า ศูนย์กับสอง สองตัว สามหาง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามตัว หางเดียวเม็ดเดียวสองศูนย์ห้า สี่ตัวหางเดียวเม็ดเดียวศูนย์สองศูนย์ห้า แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขก แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอสุพรรณพ่อแม่พี่น้องของอสุพรรณกับเขาแล้วรูดเป็นจังไดอสุพรรณค่ะ เขางวดนึงแล้วก็รูดซ้ำกันกับของมาดามเนาะเจ้า ไปน้ำกันเด้อมื้อนี้เนาะเฮา วันจันทร์นี่เนาะ มาดามบ่ทันได้ลงเทียเด้อเจ็ดเซียนดังพ่อแม่พี่น้องกับเลขเด่นประจำวัน เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าอยากให้ลงให้ของอัน ช่อเฉดชัยแน่ว่าซั่นเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะให้รวบรวมก่อนพ่อแม่พี่น้อง อ่ะใครจะตามของอสุพรรณของอสุพรรณรูดเนาะค่ะเนาะรูดแบบกระจุยสองงวดติดเด้อนี่ของเพิ่นเข้าไปแล้ว ของเพิ่นเข้าไปแล้วรูดนี่ใช่ล่ะ วันนี้ตัวรูดมาอยู่ ซีซีเนาะค่ะเนาะเข้าไปแต่ซีซีพุ่นเนาะอ้าวมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ไม่แน่ไม่นอนอาจจะเป็นของอสุพรรณอสุพรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่สิบเก้าวันจันทร์นะคะ สองกับสามสองตัวหกหางสองสี่ สี่สองกับสี่สองห้าสองหกสอง หกสามแปดสามเก้าสาม เบิ้ลจะเป็นสองสอง สามสามสามตัวสามสองหางสองสี่สองสองเก้าสาม ห้า สองสี่สองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอสุพรรณสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ สองสี่ ห้า สี่สองค่ะเน้นไปที่สี่สองเบาไปได้กันยังปีนทองอยู่ <laughs> ปีนเผาพ่อแม่พี่น้อง สี่สองแล้วก็ห้าสองเด้อค่ะเด้อสามตัวเน้นหมดเลยเนาะค่ะเนาะ สามตัวเน้นหมดเลยสองสี่สองแล้วก็สองเก้าสามสี่ตัวก็เน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอสุพรรณกับขอบคุญขอบคุณอสุพรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ